ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆชาว กลุ่มงบประมาณ ยู ดี สอง นะครับ ทุกท่าน ด้วยความรักนะครับวันนี้วันเข้าพรรษาเออวันออกพรรษาสิแหม ย้อนหลังไปตั้งสามเดือนนะครับ วันนี้วันออกพรรษานะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็เลยมานั่งนึกถึงในเรื่องของการของงบประมาณ ไฟฟ้าของพวกเรานะครับ นะครับในปีนี้นั้น เป็น ปีของ การของงบไฟฟ้านะครับ มีอะไรทั้งหลายอย่างที่ใหม่แปลกแตกต่างนะครับ มาแบบใหม่นะครับ ก็ ก็อยากจะให้พวกเรานะครับทำให้มันถูกต้องนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับถ้าไม่มีการอธิบาย พวกเราก็เข้าใจอนุมานว่านะครับ บางคนก็ถามหลายอย่างนะครับ ก็ยังตอบไม่ได้จนกว่าหนังสือจะออกนะครับ บางคนก็ได้ข่าว นะครับบางคนก็ได้รับ หนังสือนะครับ หลายโรงหลายโรงเรียนที่มีความต้องการ เรื่องของการซ่อมแซมระบบไฟฟ้า นะครับจริงๆเดิมทีเดียวมันก็เป็นระบบไฟฟ้าประปานะครับ มีการขอประปาด้วยแต่พักหลังเนี่ยประปาไม่ค่อยได้นะครับ นะ วันนี้ผมก็รบกวนรบกวนเวลาในการที่จะไป เข้าออกพรรษานะครับออกพรรษาบางคนก็ไปดูนะครับ บั้งไฟพญานาคที่หนองคาย บางคนก็ไป ดูแห่ปราสาทผึ้งสกลนคร หรือ บางท่านที่มีความแน่วแน่นะครับจะไปนมัสการพระธาตุพนมแล้วก็ต่อไปด้วยการดูไหลเรือไฟ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ประชาสัมพันธ์หน่อยวันนี้ คึกคักนะครับนะพวกเรา คลิปอาจจะออกแต่ว่าพวกเราอาจจะไปแล้วล่ะนะครับคลิปออกแต่ว่าพวกเราก็อาจจะไปในที่ต่างๆแล้วล่ะคงคง คง คลิปผมอาจจะล้าหลังนะครับนะ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับก็อยากได้อยากอยากให้พวกเราดูที่สาระมากกว่านะครับ ว่า ประเด็นใดบ้างอ่ะประเด็นที่หนึ่งในเรื่องของการทำประมาณราคานะครับ ในเรื่องของการทำประมาณราคานั้น ก่อนที่เราจะ ดำเนินการทำประมาณราคานะครับเราจะต้องมี อ่ะอันแรกเลยนะครับ แผนผังนะครับแผนผังนี่เป็นการวางแผน นะครับ วางแผน ว่าเราจะทำอะไรบ้าง นะ เราไปดูแล้ว สำรวจ คลิปในการสำรวจนั้น ผมได้ทำไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ มา มามาวางไว้ ในใน ในโน้ตหรือในในใน ในแชทของเราในกลุ่มเรานะครับผมทำไปแล้วนะครับ ขอความกรุณาดูนะครับดูเอาสาระนะครับส่วนใครชอบ นะ ชอบหรือว่าดีนะครับก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับมัน จะได้เป็นกำลังใจกับคนทำนะครับบางครั้ง เขตอื่นเขาอยากได้นะ ผมก็ บอกว่า ผมสอนเขตผมแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้ก็ต้องชี้แจงเขาด้วยนะครับว่าบางครั้ง ผม ก็จะให้คำปรึกษาได้บางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะว่าความรับผิดชอบ ของเขตใครเขตมันบางครั้งมันไปกระทบกับผู้ บริหารฝ่ายเขาว่าอ้างอ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จริงๆผมก็ทำมาหลายปีแล้วล่ะเพื่อให้ความสะดวกแก่ ทาง โรงเรียนของเขตผมนะครับ ก็หลายหลายต่อหลายครั้งนะครับที่เขาก็เอาไปใช้แล้วเขาก็ชี้แจงนะครับ บางครั้งจน เจ้านายของเขาก็โทรมาหาว่าแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมก็หาทางที่มันจะ ปรองดองกันนะครับ ส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนปฏิบัตินะครับให้มันปรองดองกันนะครับ อ่าเราก็เมื่อมีแผนผังนะครับมีแผนผัง ตามที่เราได้ดูเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เข้ามาในโรงเรียนนะครับเข้าโรงเรียนก็ต้องมีมิเตอร์เนาะ พอมีมิเตอร์ก็จะมีพวก สายไฟนะครับอันนี้ใช้ สายไฟ เมนนะครับเมนเนี่ยหนึ่ง หนึ่งคูณ นะ หนึ่งคูณยี่สิบห้าตารางมิลลิเมตรนะครับระยะทางเก้าสิบเมตรเนี่ย อันเนี้ยถ้าเป็นสองเฟสนะครับไฟสองเฟสก็คือเส้นไฟเฟสเดียวก็คือสองเส้นนะครับสามเฟสก็จะมีสี่เส้นนะครับ เข้าใจหรือเปล่าเนาะถ้าถ้าสองเส้นเนี่ยก็คือเข้าใจได้ว่าไฟเฟสเดียวก็คือ ทั้งโรงเรียนเนี่ยใช้ไฟ ร่วมกัน นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายไฟ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสายกราวนะครับ นะ พวกเราก็ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเก้าสิบเมตรเนี่ย เมื่อไปกลับแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าสายไฟเราจะใช้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งคูณ ยี่สิบห้านะครับตารางมิลลิเมตรเสร็จแล้ว สายย่อยนะครับจากนี่ถึงนี่มาสายย่อยนะครับ อาจอาจจะเข้าไปในตัวอาคารแล้วก็ย่อยออกมานะ สายไฟเมนเนี่ยจะเข้าตรงปหนึ่งซอนะครับ หนึ่งชั้นสี่ห้องนะครับใต้ถุนโล่งเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็คือจะใต้ถุนโล่งนะครับมีชั้นเดียวนะครับ เราก็ดูนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเขาใช้สายอะไรนะครับอันนี้ก็ชี้แจงชัดเจนเลยครับเนี่ย ห้าสิบเมตรระยะทางห้าสิบเมตรใช้หนึ่งคูณ หก สิบหกตารางมิลลิเมตรนะครับ นะ นะตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบเมตรเห็นไหม นะครับตรงบริเวณทางเดินเนี่ยทางถนนซอยแยกเนี่ย นะครับยี่สิบเมตร สายใช้สายอะไรนะครับสิบหกต่อตาราง หนึ่งคูณสิบหกตารางมิลคูณสองนะครับต้องคูณสองแต่ละอย่างก็คูณสองเพราะว่าเป็น สายไฟ สายสายสายไฟ ที เอช ดับเบิลยู นะครับเป็นสายอลูมิเนียมนะครับ ที เอช ดับเบิลยู นะครับสายอลูมิเนียม ทีนี้เรามาดูสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์เรามาดูว่า สัญลักษณ์เนี่ย ขีดคู่เนี่ยนะขีดคู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะคือ สามสิบหกวัตต์หนึ่งหลอดนะครับถ้าขีดคู่ถ้าขีดเดียวล่ะขีดเดียวเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับหน้าอาคาร สิบแปดวัตต์หนึ่งหลอดนะครับ อันนี้สายแรงต่ำภายในโรงเรียนเสาไฟฟ้ามิเตอร์เนี่ยเราก็ดูเราก็อ่าน จริงๆแล้ว อยากจะให้เอาอีกแผ่นหนึ่งสมมติว่ารายละเอียดตรงเนี้ยตรง หนึ่งศูนย์ห้าหรือตรงอาคารเรียนอ่ะ นะหรือตรงอาคารต่างๆเนี่ยอยากจะให้ detail ออกมาว่ามี ปลั๊กกี่ตัว สวิตช์กี่ตัวนะครับนะ เข้าไปด้วยนะครับ นะเราจะได้เข้าใจว่า อ่ะสายไฟที่เราจะใช้เนี่ยมันเป็นกี่กี่เมตร อ่าผมชี้แจงอย่างนี้นะครับ จุดผมดูแล้วอาคารเรียนของเราเนี่ยจุด สวิตช์กับจุดปลั๊กเนี่ย ผมให้แค่ สามเมตรนะครับจุดละสามเมตรนะซึ่ง ทำไมถึงบอกว่าสามเมตร อ่า ก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ย มัน แบ่งครึ่งใช่ไหมแบ่งครึ่งหก ก็ลบไปเมตรห้าสิบฝั่งนี้ก็รวมนะครับ ถ้าเป็นสวิตช์ นะเอาสี่เมตรก็ได้เอาสี่เมตรห้าสิบอ่ะผมให้ไปสี่เมตรห้าสิบนะครับต่อจุดนะครับสี่เมตรห้าสิบต่อต่อจุดนะครับปลั๊กไฟ สายปลั๊ก สายหลอดนะครับสายหลอดสี่เมตรห้าสิบนะครับ ส่วนสายปลั๊กเนี่ย ถ้าไปข้างหน้านี่ก็ประมาณหกเมตร ไปข้างข้างข้างหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณ แปดเมตรนะครับห่างกันสองเมตรประมาณนี้นะครับแปดเมตรหรือสิบเมตรก็เอาเอาสิบเอาเอาแปดเอาแปดกับ แปดกับ หกก็แล้วกันแปดกับหกก็แล้วกันเพราะว่า ตัวปลั๊กอีกฝั่งกระดานฝั่งหนึ่งนะครับก็แปดเมตรนะครับ มาทางนี้สองเมตรประมาณนี้นะครับ แปดกับหกนะครับปลั๊กไฟนะครับหน้ากระดานนะครับแปดกับหกก็ถัวเฉลี่ยแล้วประมาณ เจ็ดเมตรนะครับก็คิดเจ็ดเมตรสำหรับปลั๊กสำหรับสวิตช์เนี่ยให้สี่เมตรห้าสิบนะครับ นะครับสวิตช์ไฟนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมัน เปิดนะช่วยกันเปิดได้แต่ว่าตรงปลั๊กเนี่ยระวังหน่อยเด็กมันจะ อันตรายกับเด็กนะครับนะครับ ก็ฝากคุณครูไว้นะครับเรื่องของแผนผังเนี่ยจำเป็นนะครับ ตรงบ้านพักครูเนี่ยมันต้องมีมิเตอร์มาเพิ่มนะครับถ้าถ้าต่อไฟนะครับตรงนี้จะเป็นบ้านพักครูนะครับ บ้านพักครู เพราะว่าคุณครูที่อยู่จะต้องจ่ายค่าไฟเองนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีมิเตอร์ รายห้องราย รายรายอาคารนะครับรายห้องก็คูณหารเฉลี่ยกันไปอยู่ด้วยกันนะครับ ใครใช้ไฟมากก็ หรือน้อยก็คุยกันเองอยู่ในนั้นนะครับ ก็อย่าให้เดือดร้อนนะครับอย่าให้เดือดร้อนจนผู้บริหารลำบากใจนะครับ บางคนก็ เอาเปรียบเพื่อนก็มีนะครับแต่เราก็ ให้เขาคุยกันนะครับไปยุ่งมากก็ไม่ดีนะครับสังคมก็แอกจะเกียดกันไป ช่วยเหลือกันไปบางทีก็ช่วยไม่ไหวก็ต้อง ดูแลช่วยกันนะครับคำว่าช่วยเหลือนะครับ มากไป ก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีเติมเต็มกันนะครับอยู่ด้วยกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเอื้อเอื้อมากก็ไม่ได้ลำบากตัวเองนะครับ อันนี้ก็ขอฝากพวกเราด้วยนะครับ อันต่อไปก็คือในเรื่องของ ตัวประมาณการนะครับ ตัวประมาณการ อันนี้ผมจะให้ดูว่า ของสายมัธยมเพิ่นทำมาผมก็เลยทักท้วงอยู่นะว่า อย่างเช่นเนี่ยครับ ใส่สี นะ ใส่สีตรงไหนมันผิดใส่แดง นะ นะนี่ ก็เคยบอกกันอยู่นะครับว่า อย่างเช่น สายไฟเนี่ย เมื่อเรามีแผนผังแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่า คำนวณได้ว่ามัน กี่เมตรใช่ไหม เมื่อเราไม่มี เมื่อไม่มีแผนผัง มันก็คาดเดา อย่าลืมนะว่า งานคาดเดาเนี่ย ฝ่ายตรวจสอบเราเนี่ยเขาไม่เข้าใจ นะครับคุณต้องแสดงรายการว่าคุณจะใช้เท่าไหร่ นะครับการทำงานแบบมุ่งเน้นผลงานมันจะต้องมี เนื้องานชัดเจนนะครับ จะไปเดาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ คือ จะต้องออกมาเป็นเม็ดนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกว่า อ่ะ ชุดหลอดเนี่ย ชุดหลอดไฟเนี่ย ก็จะให้ไว้สี่เมตรห้าสิบ นะครับ ส่วนปลั๊กก็จะให้ไว้ที่เจ็ดเมตรนะแกนกลางเจ็ดเมตรถัวเฉลี่ยบวกลบนะครับ เจ็ดเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อนุมานคำนวณอนุมานได้แบบนี้นะครับ นะ แต่ว่าถ้า ถ้าเกิด เราทำเป็นม้วนเนี่ย ม้วนหนึ่งร้อยเมตร เราก็สามารถที่จะ บอกว่าราคาต่อเมตรได้แต่ตอนตรวจรับงานเนี่ย คุณจะต้องหาม้วน ยี่สิบม้วนมาให้เขาดูก่อนเราไม่ได้ซื้อของนะครับ เข้าใจว่าเราไม่ได้ซื้อของนะครับ เราเป็น เราเป็น จ้างเหมา จ้างเหมาทำของมันจะต้องมี ค่า ดำเนินงาน วัสดุบางอย่างนะวัสดุบางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ให้คิดนะครับไม่ให้คิด อันเนี้ยเพราะว่า มันไม่ได้มีมาตรฐานว่าจะให้ระยะเท่าไหร่นะครับไม่ได้มีบอกว่าจะบางคนก็ไปติด อยากได้เยอะก็ติดยี่สิบเซน นะแต่บางคนก็ติดห่างเป็นเม็ดสองเม็ดมันก็อยู่ได้นะครับมันอยู่ได้ นะครับ ท่อเนี่ยท่อสายไฟท่อสีเหลืองนะครับ ก็คู่กับตัวนี้นะครับ ไหนไหนไหนกล้องตรงไหน เนี่ย เข้า อ่ามันก็ล็อกเข้า นะครับนี่ นะนี่นี่ นะครับ ก็ล็อกเข้านะดึงออกก็ได้ แต่ไอ้ตรงเนี้ย เวลาเอาใช้เขาจะไปตอกใส่กับ ฝา ฝาไม้คานไม้หรือ เสาปูนอ่าคานปูนถ้าปูนก็เจาะห่างแล้วครับเจาะยากนะครับปูนแต่ไม้ก็ตีตะปูเข้าไปมันก็ง่ายนะครับ อันนี้ไม่ให้คิด นะครับ แต่ท่อเนี่ยคิดเป็นเมตรท่อท่อนหนึ่งมันสี่เมตรนะครับก็คิดตรวจเป็นเมตรนะครับไปหารราคาแล้วก็ไปหาราคามาว่าเมตรเท่าไหร่ อ่าท่อนหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็หารด้วยสี่นะครับ ก็คิดอันนี้ให้คิดได้นะครับตัวตัวโค้งงอ นะ เรียกว่าท่องอข้องอเก้าสิบนะครับงอเก้าสิบองศา นะครับอันนี้ก็คิด ข้อต่อข้องอต่างๆอ่า อ่ามันมีเฟกนะครับเป็นเฟก ท่อเฟกนะครับผมผมมีตัวอย่างยังไม่ได้ถือมาด้วยนะครับท่อเฟกก็คือท่อที่มันสามารถบิดงอได้นะครับบิดงอไปมาได้มันเป็น เหมือนเหมือนท่อที่เขาเรียกว่าเฟกคือยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นนะอันนี้อันนี้มันไม่ยืดหยุ่นนะอันนี้มันแข็งแข็งไปเลยไม่ยืดหยุ่นนะ นะอันนี้มันแข็งไม่ยืดหยุ่นแต่เฟกเนี่ยมันจะยืดหยุ่นนะครับ อันนั้นก็ให้คิดเป็นเม็ดนะครับถัวเอาคุณจะใช้เท่าไหร่คุณก็ ดูเป็นเม็ดนะ จะไปคิดเป็นม้วนนะครับเดี๋ยวยุ่งนะครับยุ่งเลย เหมือนกับที่ผมอธิบายในเรื่อง ทาสีเนี่ย ทำไมต้องคิด ราคามันเป็นถังทำไมต้องคิดเป็นตารางเมตรเพราะเราทาเราไม่ได้ซื้อของนะครับต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ นะ โอเคในเรื่องของอุปกรณ์อื่นเช่นปลั๊กไฟอะไรก็ดูตามจุดให้เขียนให้เขียนในผังผมถึงบอกว่าให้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  ให้ เขียนในผังให้มีสัญลักษณ์ด้วยอย่างเช่นคำว่าเต้ารับนะครับเต้ารับนะเต้ารับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ สีเหลืองนะใส่สีเหลืองเข้าไปเต้ารับเนี่ย นะสวิตช์ไฟ ทางเดียวเนี่ยก็คือสวิตช์ไฟหลอดนี่แหละเต้ารับเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับสีเขียวซะให้มันแตกต่างนะครับเต้ารับเนี่ยก็ให้ให้เขียนในผังนะครับ เต้าเสียบแบบสามทางสามขาอย่างเงี้ยก็ก็คือมีสายกาวนะครับ นะ ก็อยากจะให้พวกเราเขียน ballast starter เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบชุดอยู่แล้วนะครับถ้าชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์มันก็คงคงจะมีแต่อันนี้เขา ซื้อของเลยแบบนี้ซื้อของมาเลยอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าผมดูนะ นะถ้าผมดูก็ลักษณะของมัธยมก็คือซื้อของแต่มีค่าแรงไหมเนี่ยมีค่าแรงไหม เหมือนจะไปจ้างเหมือนจะไปจ้างพระโรงทำแล้วก็ ยังไงเนี่ยนะครับก็ดู นะให้มันเป็นลักษณะจ้างงานนะครับอย่าอย่าอย่าเป็นลักษณะว่า ให้พระโรงทำนะครับเพราะว่าเรา คูณ fac เมื่อไหร่ที่คูณ factor F ก็คือการมีการจ้างงานแน่นอนนะครับเรามาดูอันนี้คูณ factor F นะครับ นะแก้แก้ factor F ให้แล้วนะส่วนรายรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ให้มันเป็นงานนะครับ เออนะนี่โอเคนะครับ ผู้ประมาณการครูผู้ประมาณการผู้อำนวยการโรงเรียนตรงนี้ก็เป็นของเขา ก็ของเราก็จะเป็นอนัญญาโสวาปีนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นผมนะผอ.พงศักดิ์พงพงเพชรนะครับ นะ แล้ว ก่อนที่จะเมื่อทำประมาณการเสร็จแล้วนี่ต้องทำให้ให้ดูก่อนมาตรวจดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปหา นะก่อนที่ไปหาการไฟฟ้านะครับนัดหมายกันนะครับวันไหน วันไหน หัวหน้าพงอยู่นะครับ เมื่อเอามาตรวจเสร็จแล้วก็นำไปให้ไฟฟ้าเซ็นนะดูเบื้องต้นก่อนนะครับดู คร่าวๆถ้าใคร อยากจะให้ดูก็โชว์ที่กลุ่ม งบประมาณก่อนก็ได้นะครับโชว์ให้เพื่อนดูจะได้ทักท้วงให้เพื่อนดูว่าเอออันนี้เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันไหนจะแก้แบบไหนเพื่อนที่ทำตามหลังมาก็จะ ได้ทำนะเราไม่ต้อง เรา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 กรองแล้วว่าคนที่อยู่ใน กลุ่มเราเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในเขตเรา นะถ้าผมไม่กรองอย่างนี้ผมก็ไม่กล้าพูดนะนะเฮ้ยใครมาแอบดูเราหรือเปล่าว่าเอาข้อมูลสารข้อมูลไปเผยแพร่ภายนอกหรือเปล่าอย่างเงี้ย ต้องรับผิดชอบด้วยกันนะครับบางที นะ พวกเราทุกคนก็อย่างที่ผมว่าว่านะครับผมบอกให้ใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อโรงเรียนเอารูปเจ้าของนะครับเป็นการ กรองแล้วว่ามันแมนบ่คุณครูนี่ผมก็เห็นหน้าจักเทือครูหนิงนี่เป็นยังไงเนาะชื่อหนิงเฉยๆนี่ เพิ่นคือสวยแท้แม่แม่นเพิ่นหลอกล่อว่าส่วนใหญ่แล้ว คนรูปคนไหนที่รูปสวยๆแล้ว โอ้มักจะหลอกล่อให้คนเข้าไปแอดนะครับก็ขอประทานอภัยนะครับต้องได้ยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ควรจะใส่ชื่อ ชื่อโรงเรียนเพื่อนที่เขารู้จักเขาจะบอกบ่แมนดอกเด้อผู้นี่บ่แมนโรงเรียนนี่เด้อนี่เพิ่นย้ายเลยเด้อนี่เพิ่นย้ายไปทางอื่นแล้วอ่าอันนั้นเราก็จะได้ จะได้รู้ได้ได้เห็น เราเช็คพวกเราด้วยกันเองด้วยนะครับต้องขออภัย ผม มีแต่ แนวทางของวิศวกรก็คือต้องปลอดภัยเนาะไม่รู้ว่าทำอะไรก็ปลอดภัยทุกอย่างนะครับปลอดภัยเรื่อยเลยมันก็เลย ยุ่งๆหน่อยนะบางคนก็บอกว่าโอ๊ยทำไมยากยากเย็นแสนเข็ญจังเลย ก็คือทำยังไงให้พวกเรา ตอนทำเนี่ยมันทำไม่ไม่ยากอ่ายากยากอยู่นะครับ แต่เมื่อมันผิดแล้ว แก้ยากกว่าอีกนะครับ เอาเหมือนพูดง่ายๆหลักงานช่างก็คือว่าถ้าคุณไปก่ออิฐเนี่ย นะ ก่ออิฐผิดผิดแนวนะครับผิดแนวนะเอี้ยว เลี้ยว โค้ง ไม่เป็น ไปตามแนวทางที่จะทำเอาอุปกรณ์เข้าไปใส่แล้วไม่ติดนะ โรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้นะครับ บางอย่างอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมันฟิกนะเข้าลงเป๊ะถ้าคุณก่ออิฐผิดหรือ เครื่องมือเข้าไม่ได้อย่างเช่นสมมติว่ามีตู้เย็นเสียบเข้าไปตรงช่องเนี่ยหรือมีเครื่องเครื่องจักรเครื่องมืออะไรทุกอย่างเสียบเข้าไปในช่องนี้คุณก่ออิฐผิดอ่ะคุณจะต้องหนึ่งหรือ สองทำใหม่ สามเสียค่าแรงสองครั้ง นะครับ สี่เสียเวลา ห้าวัสดุ นะหลายอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้น ยากแต่ตอนยากตอนทำ นะตอนสุดท้ายเราก็จะง่ายนะครับ ทำ ไปโดยโดยง่าย หลายต่อหลายคนก็ อาจจะ โอ้ยผมบ่แม่นสร้างเนาะ ก็จริงอยู่ก็เลยก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับ วันนี้เป็นวันออกพรรษา นะครับ วันนี้ก็มาถ้าว่างก็ก็ดูนะครับดูคลิปถ้าถูกใจ นะครับอันไหนเป็นประโยชน์ถูกใจ ก็กดไลค์ให้ได้นะครับไม่ไม่ว่าอะไรนะครับไม่ว่าอะไรก็อยากจะให้พวกเราได้ดูเป็นหลักนะครับส่วนการถูกใจหรือไม่ถูกใจก็แล้วแต่ท่านนะครับ ความชอบของคนไม่เหมือนกันแต่ยังไงก็อยากจะให้พวกเราทำให้มันถูกต้อง แล้วก็ปลอดภัยไปนอนก่ายหน้าผากที่หลัง เครียดเดี๋ยวเป็นอย่างอื่นไปอีกนะครับ ก็ฝากพวกเราไว้ว่า นะครับ ให้ทำส่งในวันที่สิบสาม นะ ฝ่ายเลขาเนี่ย บอกว่าให้วันวันที่สิบสามนะครับ แต่ว่า ไม่รู้เจ้าเจ้านายจะรีบเร่งไหมเพราะว่าเป็นเป็น โปรเจกต์แรกของ อ่า ท่านเลขาใหม่นะครับโปรเจกต์โปรเจกต์นี้นะครับ งานอื่นก็ยังไม่ ยังไม่ไม่คืบนะครับเนื่องจากงบประมาณปี หกเจ็ดยังไม่ออกนะครับ ก็ เมื่อหกเจ็ดไม่ออกเราก็ไม่รู้ว่า ปีหกแปดที่เราจะส่งเนี่ย จะได้มากน้อยเพียงใดนะครับบางคนก็ต้องแก้ปัญหาตัวเดิมอยู่ ก็ ฐานะที่ผมเป็นคณะ กรรมการกำหนด นโยบายในการจัดทำงบประมาณของสพฐนะครับ ซึ่งได้ไป ดำเนินการอยู่ที่เชียงใหม่นะครับในการในทำคู่มือนะครับ ก็มีหลายอย่างที่เปลี่ยนไป และหลายหลายอย่างที่ คณะกรรมการยังไม่ชี้ชัดชัดเจนนะครับเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างหนึ่งเราได้เปลี่ยนรัฐบาลสองเราผู้ผู้ที่รับผิดชอบระดับสูงเราเกษียณหมดทั้งสามท่าน ท่านสุรินทร์ท่านท่านผอ.สำนักท่าน รอง ผู้ช่วยเลขาแล้วก็ท่านเลขาก็เกษียณกันทั้งหมดก็เลยยังเป้า เป้าหมายก็ยังไม่ชัดเจนในตอนนั้นนะครับมันอาจจะมีการแก้ไขปรับปรุง แนววิธีการใหม่ ก็เป็นได้นะครับเป็นได้หลายทางเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมข้อมูลของเราไว้ก่อนนะครับในเรื่องของการของงบประมาณปีหกแปดนะครับ อันนี้ก็ ให้เรา ทำให้ดีที่สุดนะครับบางครั้งโรงเรียนก็ลำบากนะครับจะต้องไปหาข้อมูลในเรื่องของ ราคาท้องถิ่นนะครับเราไม่ฝึกตอนนี้แล้วเราจะทำตอนไหนนะครับ เราฝึกตอนที่ผมอยู่เนี่ยนะถ้าผมเกษียณไปแล้วผมอาจจะบอกได้แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ที่จะมาบอกกันนะครับ นะ บางครั้งก็บอกได้แต่ว่ามันเป็นแค่แล้วแต่นะแต่ว่าตอนที่ยังอยู่นี่ก็เขาเรียกว่าเชิงบังคับนะครับเชิงบังคับแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องนะครับเป็นไปตาม แนวทางปฏิบัติระเบียบที่ถูกต้องก็บ่นกันพอสมควรในเรื่องของการซ่อมแซมเรื่องของโครงสร้างต่างๆนะครับต้องขออภัยด้วย จะต้องบางคนก็ถ้าเสียเงินก็ต้องจะรีบรีบรีบทำนะครับ เสียเงินก็ต้องรีบทำ นะครับขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ